สวัสดีครับ ขออนุญาตเปลี่ยนวิธีการตั้งชื่อคลิปนะครับ โดยการเอารูปหมากของผู้ชนะขึ้นนำหน้านะครับผม เพื่อผู้ที่สนใจในการฝึกรูปแบบหมากนั้นๆ จะได้หาดูและเอามาฝึกกันได้โดยง่ายนะครับ ซึ่งในกระดานนี้ครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้าโยงขวา ส่วนผู้เล่นฝั่งสีดำใช้ม้าเทียมครับ โดยผู้เล่นฝั่งสีดำนะครับผมขึ้นรูปหมากเสร็จก่อน ผู้เล่นฝั่งสีขาวจึงยังไม่ขึ้นรูปหมากจนเสร็จนะครับ แต่รีบชิงจังหวะขึ้นหน้าเบี้ยก่อน ซึ่งในกระดานนี้ครับ สีดำเลือกที่จะเก็บขุนไว้ฝั่งขวาของกระดานครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวจึงกินทำลายเบี้ยคู่ขนาน แต่ในเกมนี้ครับ สีดำใช้ม้ากินนะครับ ทำให้สีขาวนะครับ ทำลายเบี้ยคู่ขนานได้สำเร็จ สีขาวครับ ได้ทำการเดินเบี้ยและ support ด้วยโคนอีกตัวหนึ่งครับ ส่วนสีดำก็หลบขุนไปที่ปีกขวาตามที่แผนคิดไว้ สีขาวครับ ถอยม้าออกไป สีดำเอาเรือมากดครับ หลังจากนั้นผู้เล่นฝั่งสีขาวเดินเรือมาอีกตัว สีดำครับ เปิดฉากกินแล้วครับ สีดำครับ ไม่ทิ่มเบี้ยไปไล่ม้า แต่เดินโคนไปไล่นะครับผม สีขาวจึงเอาม้าหลบ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ช่องทางเรือของสีดำนะครับ ค่อยๆถูกเปิด ทำให้ถูกใช้งานนะครับ และในตานี้ครับ ถ้าเป็นโยนะครับผม โยอยากจะเอาม้าไปตีกินเรือนะครับผม เพราะว่ายังไงเรือตัวกลางนะครับผมถูกขังไว้แล้ว เอาม้าไปจับก็จะได้เปรียบมากกว่านะครับ แต่ผู้เล่นฝั่งสีดำครับ เลือกที่จะถอยม้าลงมาข้างล่าง สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ม้าตามลำดับ ตอนนี้สีดำเริ่มตอบโต้โดยการทิ่มเบี้ยเข้าไปครับผม สีขาวทิ่มสวนลงมาครับ ทำให้เม็ดมีช่องทางขยับ และตอนนี้ครับผู้เล่นฝั่งสีขาวมีแผนจะซ้อนเรือครับ สีดำครับแก้โดยการเดินม้าลงมาผูกเม็ดนะครับผมที่จุดเตรียมปะทะ และสีขาวก็ยอมถอยนะครับ แต่เมื่อคราวนี้ครับผมสีดำเดินม้าฉีกออกไปนะครับและม้าอีกตัวหนึ่งขวางทางเรือผู้เล่นฝั่งสีขาวครับเลยนำโคนเข้ามาในจุดนี้ครับ สีดำครับจึงตัดสินใจแลกโคนแลกเม็ดครับ แต่เท่านั้นยังไม่พอครับผู้เล่นฝั่งสีดำเดินม้าไปแลกม้านะครับผมตานี้ทำให้สีขาวนะครับเอาม้าแลกคืนด้วย สีดำครับผมทำการเดินเรือไปจับเบี้ยตัวที่ขาดนะครับแต่ผู้เล่นฝั่งสีขาวก็เอาเรือมากันไว้ ตานี้ครับผมทำให้สีดำตัดสินใจซ้อนเรือและกินเบี้ยตัวนี้ไปครับ สีขาวครับผมทำการเดินขยับขุนไปมานะครับผมทำให้ฝั่งสีดำเริ่มเป็นฝ่ายบุกนะครับ โดยทิ่มเบี้ยเข้าไปหลังจากนั้นเป็นฝ่ายเริ่มกินอีกแล้วครับ และสุดท้ายก็แลกกันจนหมดนะครับ โดยมีแต้มเด็ดซ่อนอยู่ ซึ่งตอนแรกผมสนใจที่เบี้ยตัวขวา แต่พอเห็นสีขาวเดินเรือจึงเห็นตาลุกฆ่าที่มองไม่เห็นนะครับ และสีขาวครับผมมีแต้มแลกม้าเด็ดๆให้ดูอีกแล้วนะครับ ซึ่งดูแล้วเหมือนสีขาวจะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าได้กินเบี้ยอีกตัวหนึ่งด้วย แต่เบี้ยตัวเดียวสีดำก็ไม่ยอมนะครับ และสีขาวก็เสียท่านะครับผม โดยเอาเรือตีลุกเพื่อกินเบี้ยได้ด้วย และในการไล่ปลายกระดานตรงนี้เองนะครับ ที่สีขาวมีเรือหนึ่งลำ ซึ่งสามารถทำให้ป้องกันและไล่ต้อนสีดำไปมาได้เหมือนกัน ทำให้ใช้เวลายืดเยื้อในการไล่จนนะครับ และเมื่อสีดำนะครับผมหงายเบี้ยตัวนี้ครับผมก็เริ่มนับสักกระดานนะครับ แต่แล้วครับผมจังหวะพลาดก็มาถึง เมื่อสีขาวครับดึงเรือไปอยู่ท่านั้น และมีสีดำที่มีเบี้ยอีกสองตัวอยู่ท่านี้นะครับผม สีดำครับจึงทำการลุกจนได้ในภาพนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ และพบกันใหม่ สวัสดีครับ